แล้วก็รวมให้ดูกับ ต้มยำอะไรด้วยนะคะ ในวันเดียวกันเดี๋ยว ลูกค่ะชอบ มาก จิ้มปูอะไรจิ้มกุ้งอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อก็ได้ จะมารีวิวเอ่อ ปูปูแช่แข็งกับกุ้งตัวใหญ่แช่แข็งค่ะแต่ตัวนี้ไก่มันได้แล้วก็เลยจะออกมาก่อน <laughs> ไม่งั้นไก่มันจะไหม้ อบ ดูไทยรัฐอบค่ะ ลูกไทยรัฐจะกลับมาแล้วเขาไปเช็คไม่ไม่เป็นโคโรนาค่ะ มาหาไทยรัฐได้แล้วเพราะไทยรัฐยังไม่อยากเขามาหาตัวเขาแค่เป็นบัตรธรรมดาค่ะแต่ว่าไทยรัฐไม่อยากเขามาเพราะว่า เราทำงานใช่ไหมไทยรัฐก็อยากให้ทุกแล้วไทยรัฐก็จะไปหาหมอไปหาหมอด้วย ก็เลยไม่ให้เขา มานะค่ะแล้วก็ ก็เลยถือโอกาสถ่ายไปด้วย เดี๋ยวจะไล่สดอันรีวิวกุ้งกับปูดีไหมสักนาทีก่อนจะต้ม เพราะว่าจะไปนึ่งให้ลูกอะค่ะ นี่ไก่ ปิ้งก่อนเพราะมันต้องใช้เวลา พอปิ้งกลับมาแล้วเราก็ไปใส่อีกข้างนึงจะโชว์กุ้งแล้วทีนี้ เนี่ยกลับข้างนี้มาย่าง มันยังไม่สุกข้างนี้ใช่ไหม ก็มาย่างต่อ <laughs> ง่ายไหมคะ ง่าย ก็ปิดเจือกเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกุ้งตัวใหญ่ค่ะนี่ค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะเราจะมาดูกุ้งกันค่ะ นะ แต่ไทยรัฐไม่รู้ว่ากล่องเท่าไหร่ลืมมาอ่านลืมดูค่ะ อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็น นะ ใช่ น่าจะเบอร์ใหญ่ค่ะ ปูค่ะปู นี่ค่ะหนึ่งกล่องเดี๋ยวจะให้ดู ด้วยกันเลย เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ให้ดูมาออกมาโอ้ตัวใหญ่มาก เห็นปะคะ ประมาณนี้ โอเค <laughs> มาโชว์น้ำหยดน้ำย้อย ประมาณนั้นแหละค่ะเดี๋ยวมาไลฟ์สดทีนี้ มาไลฟ์สดอ่ะรีวิวกุ้งปูมันดูเลยค่ะ มีทั้งหมดแปดตัวเที่ยวนี้ใหญ่ทุกตัวตัวเล็กเล็กสุดก็ประมาณ ไม่ถือว่าเล็กอะค่ะ สวยมากเลยกุ้งชุดนี้นะคะตัวใหญ่มากปูที่เอาออกจากกล่องเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็จะไปนึ่งให้ลูกแล้วเนี่ย ค่ะไก่ย่าง เรียบร้อยแล้ว ผักก็พร้อมค่ะ ปูก็พร้อมแล้วผักก็พร้อม ไปกันได้เห็นไหมคะ นี่ดอกอันนี้อ่ะต้นอะไร นี่แหละค่ะท้าชอบ กินกับน้ำจิ้มนี้กินกับส้มตำก็ได้เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มก็อยู่ในนี่ <laughs> อย่างกินจะได้ต้มยำกุ้งอยู่บ่ค่ะ <laughs> งานเข้าจริงๆง่ายๆค่ะ ไก่อบเสร็จแล้วเห็นไหมคะ แล้วเราก็ มีนิดนึงแล้วก็ใส่นิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทำใส่เห็ดนางฟ้าใช่ไหมคะเขาเรียกพอ คิดว่าประมาณนี้ ลงสักหน่อยก็กินง่ายใช่ไหมคะแค่นั้นเองแหละค่ะใส่ ข่าตะไคร้ลงไปแบบทำง่ายๆค่ะอันนั้นจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค่ะ ที่บอกอ่ะนะคะแล้วก็มี มีอะไรนะมะกรูด ใส่เยอะขนาดนี้ใช่ไหม โอเค ว่า เออแบบง่ายๆก็แล้วกันเนาะ ทำแบบว่าให้ฝรั่งได้กินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ลงไป โอเคเป็นตัวนี้แหละค่ะ ไม่ทำเผ็ดมากไม่เพิ่มพริกอะไรแบบนี้ค่ะแค่นี้มันก็เผ็ดสำหรับเขาแล้ว ประมาณนี้ นัวนิดนึงนะคะ ลงไปเลย เราก็ไปปรุงข้างนอกก็ได้นะคะ สามตัวแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปนลงค่ะ ปนกุ้งลงนิดนึงนะ เดี๋ยวมันสุกไม่ต้องนานนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหนึ่งตัวอันนี้ใส่ ใส่ลงไปจุ๊บ มันสุกแล้วนะ แล้วก็จะใส่ใบขี้หูดลงไป ตบท้าย แล้วใส่เยอะไปหน่อยหรือเปล่า ทีนี้ ใส่ใบมะกรูดใส่ลงไป โอเคไหม ทีนี้มาปรุงคาหม้อก็ได้นะคะ ใส่มะนาวใส่อะไรแบบนี้ค่ะมีมากเราก็ไปใส่ นั่นเอาก็ได้ไปเพิ่มค่ะไปเผา ใส่ลงไป อย่าให้มันสุกมากใส่ลงไปค่ะหน่อยค่ะ นะ ประมาณนี้ เสร็จละแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ต้มยำกินได้อะค่ะถ้าทำให้แฟนทำกินได้แล้วก็ผ่ากุ้งประมาณนี้ นะคะ ต้มยำ ก็เพิ่มเพิ่มอะไรเองเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปรับ เพิ่มมะนาวเองเนี่ยเพิ่มในหม้อนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะตักออกไปใส่เพิ่มตามที่เราชอบในกุ้งก็ได้ละ ต้องออกเปรี้ยวนะที่กินมันต้องเผ็ดนิดนึงด้วยแต่ว่าแฟนด้วยค่ะคิดถึงแฟนดูก่อนได้นะคะ มาแซ่บทำแบบนี้ก็แซ่บแต่แค่ พริกพริกสดเราสามารถทำลงได้แต่ถ้าเราบอกห่วงแฟนไง ก็ประมาณนี้แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปใส่ถ้วยให้ดูนะ ปรุงเพิ่มได้ ถ้าใครมาตักเพิ่มเอาเองเนี่ยค่ะ ถ้าทำแค่นี้อ่ะ สามตัวมันค่อยจะได้เห็นชัดๆนะคะ ประมาณนั้นมากแค่กุ้งมันก็มีความหวานในตัวมันอยู่แล้ว โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะเข้ามาดูนะคะก็ทำกับข้าวแบบไทยรัฐให้ดูค่ะ เนี่ยพอโชว์เสร็จไทยรัฐก็ได้กินข้าวแล้วลูกไทยรัฐมาแล้วค่ะ กำลังเดินทางมาพอดีไทยรัฐเหมือนกับอยู่กับนายเลยอะ พอนายจะกลับถึงบ้านนะพูดถึงเขาก็โทรมานะเพราะเราก็เตรียม พอมาถึงมาบางที่บางบ้านที่ไทยอยู่อะพอมาถึงก็ตั้งโต๊ะนายผู้ชายก็กินข้าวอะไรประมาณ เหมือนกันเลย ก็พูดชีวิตให้ฟังด้วยนะคะ โรยค่ะโรย ไม่สนใจแต่ว่าบเหตุอย่างมันยุ่งยากค่ะ ผ่าให้มันน้ำมันซึมเข้าแต่ไม่ได้ปอกหมดเราจะกินเราก็มาปอกเองเนี่ยค่ะ เพื่อให้เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่เนี่ยนะความหวานมันอยู่ที่หัวมันค่ะ มันจะนัวความนัวของมันจะออกมาที่หัวอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมเร็วช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะเสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วเนี่ย